ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพังอุ้มบุญ สาวสวยบ้านตะกลาง ไปแล้ว โอ้ย ติดขี้ตมเหมือน พูดฟ้าวพูดบ่นี่ บ่อาบน้ำให้ลูกสาวนี่
มาแล้ว ไปเล่นกับปีใหม่มา
เล่นกับพี่ปีใหม่มาติดขี้ตมออกหลอกอยู่ นี่พ่ออูดพาย่างรอบศูนย์เลยมื้อนี้ ออกกำลังกาย ไป แวะเฮียนผู้ใดน้อซอยนี่ คือบ่เคยมา หาพี่เลิฟ
หาพี่เลิฟก่อน
ดักมุ่นติ้วเลยย่าง <laughs> ฟ้าว <laughs> ตะเว็นสิตกดินแล้ว อุ้มบุญสิบ่เห็นทางเมือบ้าน ย่างมาก็ต้องมีเสบียงตุนมาพร้อม <laughs> ย่างเลาะบ้าน <laughs> มาแต่เฮียนพี่ปีใหม่น้ำบ่ได้อาบ แวะหลายหม่องเลยมาบ่ฮอด พี่เลิฟ ทาแป้ง ทาแป้งมาหาผู้บ่าวแล้วเนาะ <laughs> ได้ตันหนึ่งแล้ว สาว สิมาหาพี่เลิฟ โอ้ ขลักหลายแท้ สิคบข่อยบ่ เสะ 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 <laughs> เอ้า ของได้นั่น ของแล้ว <laughs> โอ้ย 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 <laughs> เฮ้ย แน่ แน่ เอ้า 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 เป็นหยัง ย่างบ่เป็นตัวนี้แล่นเอาเลย โอ้ย ไปได้หญ้ามาแต่ไสคืองามแท้ เอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย มาเฮียนพี่เลิฟเท่าใด บืดบ่อยากแนวกิน <laughs> เอากินเลยล่ะ เต็มที่เลย บ่ต้องไปสนใจ
โอ้ ล่วงหมดเลย บ่ต้องพิดยาก
กล้วยมันงอมแล้ว
เออ เอา เป็นบ้านที่ปีใหม่กันเลย เล่นขี้ตมนะเขาจังหน่อย
ได้เลยเว้ย โอ้ย เบิ่งลูกชายข่อยวิ่งหากินพี่น้อง
<laughs> กินเลยล่ะ ยืนกินว่ะ
ถอย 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 ถูต้นไม้จนหัวเลินหมด ใช่เลย ถูต้นสะแบงจน
เอ้ย
โอ้ย ผู้สาวสายลำลำ
เอาเลยล่ะ เออ คือกันเลย ทาแป้งนวลมาหาผู้บ่าวเนาะ ไปทาแป้งเฮียนพี่ปีใหม่มา เออ มาเฮียนพี่เลิฟเท่าใดบ่อึดแนวอยู่แนวกิน เดี๋ยวอุ้มบุญสิมาอยู่เทื่อหลัง แน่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  เป็นหยังจะสิมาจับกล้องนำแม่
หัวดังๆ ว่ายังหัวต้นไม้แล้วพี่น้องเบิ่งเลย
<laughs> ถูแล้ว
ถูต้นไม้นะครับ ขาดหมดเลยหัวชายเลิฟ
ถ้าได้เล่นน้ำแล้วก็สิถูดี
ใช่ คันครับ ไม่ได้โดนอะไรนะครับ ถูเองครับ
เฮ้ย สาวหล่ากินอย่างเดียวเลย
กินโลดนี่ล่ะ ว่ามันย่างดูบ่ต้องไปสนใจมัน
เพิ่นว่าจกปากนะเขาอีก จกปากเขาบ่ให้กินวะ
ใช่เลย เจ้าคือเหยียบกล้วยหึ ไปคือคันแขวเจ้าแท้
บ่กินแต่ย่างเหยียบมื้อน่ะ
เออ ใช่เลยมี โอ้ย ลาวเอาอีหล่า ลาวเอา จะเป็นงึดมัน แล้วนะ
โอ้ย ย่างมาไกลเนาะ นี่มาถึงกินเอากินเอาโลด
กินเอาโลดลูก
โอ้ย ย่างมาบั่น
เริ่มเบื่อแน่แล้ว กินได้ เออ กินหญ้าอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
กินดุมันก็บ่อยากแล้ว
ปลูกไว้เขาคือกินน้ำไว้
คืออันปลูกเพิ่นปลูกหญ้าลำ แล้วบัดนี้เพิ่น
หญ้าขึ้น
หญ้าหมู่นี้มันก็ขึ้นงาม
อ๋อ ก็
มันงาม ของอากิเหลิน
<laughs> โอ้
ลาวเอาอีหล่า ลาวเอา อย่าไปงึด เริ่มมันกินอิ่มแน่แล้วล่ะ
เอาเต็มที่เลยล่ะ บ่สนใจ เฮามาบ้านเขาเป็นแขกอยู่แล้ว เฮากินอย่างเดียว
กินแล้วลูก
<laughs> ย่างพอปานกันกับพี่ปีใหม่เอาโลด แน่ๆๆๆๆ อย่ามาหาแม่
เลิฟ เลิฟ กินโลดลูกบุญ กินโลด มันคาตาญา
ว้า คักเนาะ
เอาย่างนี้
หน้านวลปุยลุยเลยมาหาผู้เบา
นั่น มันคาดหรอก
อาบน้ำให้วันนึงนี่ อาบน้ำให้ย่างตำเสาตึ้ง
มากินตั้งทีละเป็นเอา
เอามาพี่ลาหอบมาพี่
มากินตองแงเขา กินตองแงเขาจังไหน
พออูหอบออกมา ให้กินอยู่พี่ ย่าให้หอดอันขาเลิบ
ถอยถอยถอย
ถามว่าพี่ลูกมากินนี่กินอยู่พี่ โอ้
หอบมา
หอบมาหอบมาหอบมา
ว่าจะกินแรกเลยนี่ล่ะ ก็ว่าจะกินแรกนี่ล่ะยัง
เลิบ อย่าเป็นหยังจะเป็นจังสั้น
เหยียบมุนหมดกล้วย
โอ้กล้วยก็เหยียบจนมุนหมด หลายของเด้ กูว่าหายากบ่น้อ ข้าวแล้วเงาเอ้ย กินรถอุ้มบุญจะเป็น หัวซ่า
เอ้ยสาวแก้มป่องแก้มเพิ่น
ไปบ่ได้กินหมดเลย
กินโลด กินโลดนี่หล่ะมีให้กิน
เอ้ยสิจกอะ
รำคาญแล้วอุ้มบุญรำคาญพี่เลิฟแล้ว
สิจับเอา
เบิ่งเหยียบหญ้าน้องเลิฟเจ้าจังไหนเป็นคนนิสัยแบบนี้
นั่นๆดอกไม้
ว่าไม่เลิฟ
ดอกไม้เขา
เอาออกแล้วนั่น
เอา เดี๋ยวเอาออกความที่เริ่มเอาออกนี้หมด บ่ได้ดอก
พี่เลิฟตาเหลือกเบิ่งตาเหลือกหมอกกอก
ถอย พี่เริ่มบ่ได้ดอกพี่เริ่ม เดี๋ยวจะลงไปน้องบุญที่ห้าง
โอ้ยเสียดายหญ้า
มาตั้งพี่เฮามายืนตั้งพี่เอา
เสียดายหญ้าเด้คุณเลิฟ
เออเฮา เออนั่นเอายืนตั้งพี่จังบ่ถึง
คือเก่า จะเป็นอะไรเป็นคนแย่งชอบบ้านนี้น้อง
โอ้ยบ่เลย
เขามักเนาะเขาก็มักกาแฟธรรมดาล่ะชอบ
ผักเฟียกะยัก
โดนมาเทียเนาะ
มีหมู่มาอยู่นำดนๆเที่ยมีน้องอุ้มบุญมาหา
กะเฟียกะบ่ได้ว่าได้ล่ะ ย่านยำหยาแม่ ของกินแม่อุ้มบุญเอ้ยอาคุณตาย โอ้ยโอ้
ม่วนหมด
ย
ตอนด่าก็ได้ ลาอย่าไปพี่พอแล้วหญ้าเพิ่นสิหมดแล้ว กินบ่ได้จงของเพิ่นได้
คุณ หมื่นกล้วยโอ้ย แล้วขั้นแขวเด้
เช้า
โอ้โอ้ ม่วน
เขาตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมีผู้สาวมาหา หมู่มาหา ขาดขี้เลินมาหากัน จังสี่กันล่ะเบิ่งเบิ่งส้มน้อง หยอกแห้งตัว ถ้าหยอกหยอกแห้งเลย
เออ
บุญหยาด
บ่แม่นย่านดอกรำคาญเนาะบุญ
การดีล่ะเฮ้ย ไปกินของคุณล่ะ
กล้วยเหมือนละบ่ เขาเป็นตะได้กินดอก
โอ้ยกล้วยเป๊ะไปเล่นพุ่นเหรอ
เอาลงก็เหยียบหมดแล้วคนเหยียบก็เหยียบเนาะคนกินก็กิน
ผู้เหยียบก็เหยียบคนกินก็กินสิไปคอย
เอาอย่ากินน้ำถุงนี่ตัว
หลงมีหยังไรพอ
ถุงก็กล้วยนี่นะ
ตุนเสบียงไว้
กล้วยเงี้ยนั่นแซ่บคือกล้วยเงี้ยนี่บ่น้อ
แซ่บแซ่บพวกกันเด้อไปเยี่ยมเนี่ย
<laughs>
ตุ๋ยเด้อ อาจากก่อนสวัสดีครับก่อนเอ้ยก็ครับครับ
โอ้
ไม่ใช่ละ
ยจะเมนเบาง่าย
ครูสอนมาลืมหมดบ่
โอ้ยลูกข่อยเบาง่ายง่ายสวัสดีครับย่างดีจ้อย เอ้ยลูกชายข่อย
ใช่เขาเจ้าเป็นสันบ่ลูกชายเจ้าดิลูกชายเจ้าคู่มือตัวนี้
ลูกชายลูกสาวเจ้าเป็นคือลูกชายข่อยบ่น้อ
คือการนั่นล่ะ
ลางเที่ยก็สร้างได้ลางเที่ยก็สร้างบ่ได้
ตัวนี้จับแต่โทรศัพท์ บอกกันมาได้จับแต่โทรศัพท์อยู่ซื่อมือเฮ้ย อีหลาอย่าไปกิน
กินให้หมดก่อนนี่น่ะเต็มอยู่นี่ เอ
กินยังไงก็ยำห้มดแล้วคุณพี่ชายเลิบ
ย
อีพออูดเอาขาดมากวดดึงออกโลด
โอ้ยเราพวกกับพวกเขาเงี้ยเขาหมดเลย
แปลว่าหยังน่ะขยะตัวนั้น
ยายไหนของดีตัวนี้ อย่ามาพี่ เอานี่เดี๋ยวจะปวดให้ดอก ใช้ขาดเจ้า
โอ้ให้กินก่อนให้กินก่อน ปกปกกระสร้างมันเราเป็นหยังดอก ธรรมดาเด็กน้อยกับมุนอุ้ยปุ้ยแน่ธรรมดาแหละเนาะ
ครับก่อน ครับก่อน เออ
เออนั่น
ขอกิน
ถ้าบ่เห็นแนวกินคือสิบ่ครับดอกลูกชายข่อย
เอาครับสวยๆ
เฮ้ยบ่งึด
เอาครับ
ครับก่อนลูกครับก่อน
ครับเอาครับ ครับเออ
ครับครับสวยก่อนลูก
ครับเอา
เสียงด้วยเลิฟ เลิฟครับ
ครับเอาครับเอา
เห็นแนวกินบ่ใครอยากเฮ็ดนะ
เฮ็ดจะไหนขาจะใส่
ครับไม่สวยเลยลูก
ขาได้ไหนขา
ขาอยู่นี่ไงครับ
เอาพอละ
อุ้มบุญยังบ่เห็นขอกินเลยยืนกินอย่างเดียว
ครับอุ้มบุญกินโลดละหญ้าอ่อนนั่น
กินดูละกินน้ำพออูดดู
ใช่เลยเจ้าเป็นหยังคือจังมาเหยียบหญ้าน้อง เอามุนอุ้ยปุ้ยมุนอุ้ยปุ้ย
ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องพังอุ้มบุญเป็นกำลังใจให้อุ้มบุญ กับแม่ฟ้าใส สวัสดีค่ะ